มาแล้วนะครับ สวยมาเลยนะฮะสีเป็นนางเงือกเลยนะฮะน่ารักมากเลย <laughs> นางเงือก
คนเดียว
นะครับมองกล้องนะฮะไม่รู้จะมองกล้องไหนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ตั้งแต่ร้องคู่อ่ะสามคนมาฝั่งนี้นะ ไอหวานก้มหัว
ปฏิบัติงานที่นี่นะคะแล้วก็มีความรักความผูกพันต่อที่นี่แล้วก็สวัสดีศิษย์เก่าทุกคนเลยนะคะ ต้องกราบขอโทษดิฉันมาไม่ทันประมาณสิบนาทีนะคะก็มีภารกิจของครอบครัว ทำอยู่ในโรงเรียน ร่วมกันกับคุณครูเนี่ย เขาจะขอจัดงานของเขาเพื่อแสดงความกตัญญูต่อโรงเรียน คอนเสิร์ตสไตล์ของเขาปีที่แล้วเนี่ยเขาขอจัดเป็นปีแรกเขาได้ตังค์ให้โรงเรียนเนี่ยห้าแสนกว่าบาท แล้วเขาก็จัดซื้อคอมพิวเตอร์ให้น้องเรียบร้อย นะคะส่วนครูเก่าที่รวมตัวกันก็จัดงานคอนเสิร์ตของท่านตามที่เห็นว่าเหมาะสม
เลย
ครูยุครูจอยนะฮะโอ้แขกผู้มีเกียรติออกมารำร่วมกันเลยนะครับ
อ่าพ่อธีรพงศ์ครับเชิญลำวง เชิญครับเชิญครับให้เกียรติมากขนาดข้อเข่าเสื่อมยังลำเลยนะครับแล้วพวกเรานะครับ ขนาดท่านพิการทั้งร่างกาย ท่านยังมีสปิริตนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ต้องแก้ข่าวนิดนึงนะฮะ
สองรอบแล้วครับเหลืออีกเก้าสิบเจ็ดรอบเองครับ เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะฮะ อ้าว กราบขอบคุณทุกท่านมากครับกราบขอบคุณโอ้โหบรรยากาศ
กลับขอบพระคุณมากเลยนะครับ
โอ้น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย
ค่ะก็สวยงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องทุกท่านนะคะถึงแม้ว่าหลาย ๆ ท่านที่นั่งอยู่นะคะ ด้านล่างอาจจะไม่ได้รับรางวัลแต่ว่าทุกท่านเต็มที่เหมือนกันนะคะ อาจจะว่าเฉียดฉิวคะแนนคณะกรรมการไปนิด
ที่ท่านเห็นอยู่บนเวทีนี่คือ บุคคลสำคัญนะครับบุคคลที่ เป็นผู้ที่ได้ร่วมกันเป็นฟันเฟืองในการพามหาวิทยาลัยเราได้ก้าวไกล มาจนถึงทุกวันนี้ เจอเลยนะครับณบรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศแห่งการรดน้ำขอพร แสดงความมุทิตาจิตนะครับ แล้วก็ขอพรท่านผู้หลักผู้ใหญ่พงศ์นะครับ ยังมีอีกหลายท่านที่สุขภาพท่านไม่ดีนะท่านก็ไม่สามารถจะมาได้เราได้เรียนเชิญทุกท่านแล้ว นะครับ หลายๆท่านผู้มีการเราได้เรียนเชิญหมดแต่ว่าสุขภาพท่านไม่ค่อยดีนะก็เลยไม่สะดวกจะมา
แต่ถือว่าศิษย์เก่าหลายๆท่านนะคะพอหลังจากวันนี้อาจจะไปเยี่ยมเยียนท่านอาจารย์ที่บ้าน
รับประทานของว่างกันด้านหลังนะครับ
นานๆทีมาเจอหน้ากันนะคะปีนี้สักไฟล์หนึ่งนะคะก็ นั่งทดสอบให้คุยอัปเดตข่าวคราวต่างๆนะคะ
ก็ถือว่าวันนี้พวกเราที่มาจะโชคดีนะครับเพราะว่านี่คือศูนย์รวมแห่งความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราเลยที่ได้เจอครูบาอาจารย์เก่าๆท่านผู้ในการเก่าๆซึ่งโอกาสจะมารวมตัวแค่นี้หายากนะครับที่ที่จะเป็นเช่นนี้ได้นะครับนอกจากที่สตูมา แต่ตากล้องเรามันป้ายข้างหลังนะครับป้ายจะหลุดกับตากล้อง
ขอรางวัลคนร้องด้วย
ใครจะตบรางวัลคนร้องมีไหมฮะ
เจ้ามิได้ร่วงสู่แผ่นดินแห่งไหนโดยง่าย ลมฟ้า ลงปลิวกระจายร่วงปลิวพัดปลิวไกล ไม่มีที่หมายใด และบอกใคร ว่าดี ฉันเคยรักใคร หัวใจ และโปรดไป รักมากเพียงไหน จงยอมรับว่า
ขอเชิญนะครับ รับสมัครนักร้อง ศิษย์เก่าก็ได้นะครับ อยากให้มา สร้างบรรยากาศกันนะฮะเชิญนะครับติดต่อนักดนตรีข้างนี้เลยนะครับ เชิญทุกท่านนะฮะ น้องไอซ์เชิญเพื่อนๆรุ่นๆเรานะ ขอเชิญนักร้องรับรางวัลที่ผอ.ธีรพงศ์นะฮะ
อ๋ออย่างนั้นเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นศิษย์เก่ารุ่นสิบสองค่ะ
เชิญครับ
จะมาขอ ขับกล่อมบทเพลงนะคะให้อาจารย์อันเป็นที่รัก ในวันนี้ค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ ศิษย์เก่ารุ่นสิบสอง
ขอเชิญนะครับ รับสมัครนักร้อง ศิษย์เก่าก็ได้นะครับ อยากให้มา สร้างบรรยากาศกันนะฮะเชิญนะครับติดต่อนักดนตรีข้างนี้เลยนะครับ เชิญทุกท่านนะฮะ น้องไอซ์เชิญเพื่อนๆรุ่นๆเรานะ ขอเชิญ
ขอเสียงปรบมือให้
เราอีกห้าท่านครับ ศิษย์เก่ามานั่งด้านหน้าครับทีเดียวเลยจะได้ไม่รบกวนท่านผู้ใหญ่ศิษย์เก่าด้านหน้าครับ เดี๋ยวจะให้ ท่านผู้อำนวยการ
ทั้งครูเก่าศิษย์เก่า แล้วก็ครูปัจจุบัน วันนี้เป็นวันที่พวกเรามีความปลื้มใจมากที่มีโอกาสได้พบกัน และก็ขอฝากให้ทุกคนได้คิดเสมอว่าเราคือศิษย์เก่าโรงเรียนสตรี สตรี มหาภัทราม
ครับ